สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องนะครับ คลิปนี้วันที่ 14 แล้วนะพรุ่งนี้ 15 16 เอ้ยอีก 2 วันนะ นับจากวันนี้ไปนะพรุ่งนี้ก็ 15อ้าวเหลือของเซียนใหญ่ พรุ่งนี้เดี๋ยวตามให้นะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ ออกคลิปให้ชม ขอตอนบ่ายๆกับพรุ่งนี้นะ เรามาเอาของ คุณFC ของคุณกำแพงบุญก่อนนะ งวดที่แล้วคำนวณมาได้6 7 6 7 8 9 4 ตัวใช่ไหม มาครบหมดเลยรางวัลที่ 1 นะ 6 6 9 6 8 7 เลขล่างก็36เนี่ยเห็นไหม6มาแรงนะ เดี๋ยวเรามาตามอีกทีนะ ทำหลักการก็ทำง่ายๆนะเดินวกไปข้างหน้าแล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะ ลงมาขวามุมเดียวกันนะบรรทัดที่ 2ตีกลับไป ผมจะจับ5 ตัวนะ ข้างล่างเอาหมดเลยนะ ข้างบนจะเอา3 ตัว ต้องมาตัวหนึ่งให้ได้นะ ทิ้ง7กับ8ไปเลยงวดนี้ หรือ7กับ8มันจะมานะแต่แท้ที่จริงไม่ค่อยมานะ901จะต้องมานะ2 3 4 5 6เหลืออีก5 ตัวนี่เป็นตัวประกบ ต้องมานะ คัดออกเอา4 ตัว เอา8สรุปแล้วได้8 ตัวอ่ะมาหรือไม่ตามชมนะฮะ ตามชมตามชม เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะครับผม วันนี้อากาศขมุกขมัวนะคล้ายฝนจะลง คล้ายฝนจะลงนะ ชี้ลงไปที่เป้าเลยนะ สูตรกำแพงบุญเห็นหรือเปล่าครับผม เห็นแล้วก็ว่ากันไว้เลยนะ6 6 9 6 8 7นะทำให้ชม ครั้งหนึ่งแล้วแหละนะสูตรนี้ เดี๋ยวเรามาซ้ำอีกที นี่สูตรกำแพงบุญนะนี่งวดที่แล้วนะ6 6 9 6 8 7ได้6 7 8 9นี่นะ3 4 5นี่3 4 5 6 7 8 9 0 1 2เลข แกจับแค่4 ตัวนะ ต่อไปเราจะจับ5 ตัวนะ5 ตัวเนี่ยเอาหมดเลยมันต้องมานะ อ่ะมาหรือไม่ตามชมนะนี่ทำให้ชมไว้ตั้งแต่งวดก่อนนะ ได้แค่02 03 12 13 05 06 15 16อ่ะงวดนี้2กับ3กับ2กับ5 6เนี่ยมาได้นะไม่หนี ตามชมใช้เลข7นะหลักหน่วย มาตั้งเลยนะเอาเขียนตัวเบอร์เริ่มให้หน่อย เอาสีแดงดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ชัดๆหน่อยนะ7 8 9 0 1ต่อไปสีน้ำเงินนะ ครบ5ตัวแล้วนะ2 3 4 5 6เราจะจับ6ตัวนะเอามุมนี้เลยนะ บรรทัดบน901นะ บรรทัดล่างนี่เอาหมดเลย5 6 4 3นะ เอาทั้ง5ตัวเลยนะแต่ว่าตัวที่เราจะจับมี6 5กับ3 2นะ ตัวเด่นนะตัวติด ของมันนะติดที่ตัวไหน เอาเลขติดซะก่อนนะ ติด9 0แล้วก็1ตัวนี้เป็นตัวรับนะถ้าใครถอดรหัสตรงนี้ออกมาตัวเดียวได้ตรงนี้มาตัวเดียวก็ได้คู่เดียวเหมือนกัน ติด901นะ ถ้า9มานะ จับกันลองดูนะถ้า9มา7 8 9 0 1 2 90นะถ้า9มา92 93 94 95 96ถ้า0มานะ02 03 04 05 06ถ้า1มานะ12 13 14 15แล้วก็16 5 3 15ได้15ชุดนะเยอะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตัดให้ ถ้ามาได้ในกลุ่มนี้นะ92 93เราเว้น4ออกไปนะ95 96แล้วก็02 03 05 06 12 13 15 16เราเอาชุดเด่นออกมานะ12ชุด ฝั่งนี้นะมี05 06 95 96แล้วก็05 06ฝั่งนี้มีก็92 93 02 03กี่ตัว8ตัว8ตัวนะ ใครชอบ9ก็92 93 95 96ใครชอบ0ก็02 03 05 06นะมี นัยสำคัญที่จะมานะมี9กับ0นะเลขวิ่งนะเลขติดนะ จะมาได้หรือไม่ อ่ะหมดเวลานะ ให้เป็น8คู่เอามุมกว้างๆไว้ก่อนนะ ใครแคบได้ก็ลองแคบลองดูนะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าหลักสี่นี่จับไปล่างนะ94 04 14 24 64พวกเนี้ยจะไปล่างได้นะฮะ ชุดนี้จะอยู่บน หมดเวลาครับผม ทำตัวเลขที่ได้ไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันแล้วกันนะ เอาละพาจากครับผม หมดเวลาพอดี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว